กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาวบ้านป่าเนาะพี่น้อง บัดนี้ โอ้ เด็กน้อยเพิ่นกำลังเข้าโรงร่ำโรงเรียนพี่น้องเอ้ย กะพอดีว่าบ่าวยาวมาแต่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ กะเห็นทางผ่านบ่าวยาวก็มาได้พี่น้องเอ้ย ทางพี่น้อง ก็เลยสิเข้าไปอัปเดตอาการของน้องดำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย หลังจากที่บ่าวยาวเอาเงินเอาคำไปมอบให้น้องเพิ่นเนาะ โอ้ย คาเลยพี่น้องเอ้ย ทางเนาะ ตมอีหลีเนาะ นักหน่วง ทางก็บ่ว่าบ้านใดเนาะ ที่มีแต่ฝนตก เครื่องกันแน่พี่น้องเอ้ย อ๋อ เรากำลังขุดหนานผักอยู่พี่น้อง แม่ตู้เพิ่นเนาะ ก่อนอยู่ เอ้า สบายดีล่ะ เฮ็ดหยังดุ เออ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง คือใส่อันหมวกคักแท้ <laughs> เอาขนมเนี่ย มาซื้อขนม เฮ็ดอะไรก่อน เฮ็ดอะไรก่อน ขอบใจก่อนดู โดย คือขี้โมกแท้ ใช้แม่ตู้เฮ็ดหยังอันนั้นทางพุ้นน่ะ โอ้ย ฝนตกลงมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไป มากับฝนอีกแล้วเนาะ ตกอีกแล้ว ตก ฝนตก สบายดีแม่
สบายดีลูก
เอ้า ฝนตกอีกแล้วเนาะ
ฝนตกอีกแล้ว ปลูกผักก็บ่เป็นดอก ได้เท่านี้ก็เอา พอได้กิน ที่บ้านผักบ้ง
กำลังขุดบ่
โดย
ปลูกนำก็มี
ตัวปลูกนำก็ อันนั้นก็ผักโบ ได้เท่านั้นแหละผักโบก็
โอ้
มันเปื่อย มัน
มันฝนยังนำอยู่เนาะ
โดย
ฝนเทลงมาอยู่พี่น้องเอ้ย ปลูกหยังก็ได้
ปลูกหยังก็บ่เป็นดอก หากะปลูก
ตกลงมาอีกแล้ว
โดย
อันนี้ผักบ้งบ่ ตัวนี้นะ
ตัวนี้ผักบ้ง นี่ก็ผักบ้ง สิใส่ผักบ้งนี่แหละ มันสิพอได้กินเลย
ตัวก็มีแต่มันสิเปื่อยเบิดแล้วติ
โดย แต่ผักโบ้นี่เปื่อยหมด
เออ พี่น้องเอ้ย บวมเบิดเลย
มันดินโบก เฮ็ดหยังก็บ่เป็น
แม่นอยู่
บ่คือดินเพิ่นผู้มีเงินแล้วเพิ่นคูนลูกเอ้ย
เอา อดเอาเนาะ
โดย
ตามมาสภาพอากาศนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย เฮ็ดไป
ขุดนานมัน
พอได้กินแน่นิดหน่อย
แม่นแหละ
พอได้ซื้อแหลงซื้อง่ายนั่นแหละ
โดย เอ้า พอบ่ได้ซื้อหมู่ก็ยังดีอยู่เด้แม่เอ้ย
พอได้จะเจาะแจ๊ะๆ เพิ่น
พี่น้องเอ้ย
ดูต้นชาติ
ไปเบิ่งข้างในก่อน
โดย
บ่ได้ย้านหยังนะพี่น้องเอ้ย ย้านไม้กับไม้กันสั่นนี่เปียกไปเนาะ เพราะว่ามันถืกฝนมันอยากน็อกโลดพี่น้องเอ้ย ถืกน้อยหนึ่งก็อยากไปอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ไม้นี่ เอ้า ส่วนต้นม่วงก่อน โอ้ ถืกน้ำมัวเบิดเลยพี่น้องกล้อง อันใดก็แม่
ว่าแม่นแต่คานี่แล้ว ตอนนั้นก็ดินเพิ่นกกใหม่ เพิ่นว่าสิบักลงแล้ว ยามแลงคาใต้ไผ่
โดย
แม่นแต่คานี่ แม่นแต่นี่
เอานะ โดย เฮ็ดโลดแม่ตู้เอ้ย <laughs> โอ้ ข่อยขี้เดือนก็หลายแท้เนาะ
หญ้าก็หลาย โบมก็โบม ขี้กระเดินก็หลาย
<laughs> มาซอยบ่ คือมาซอนี่ ฮะ มาซอยหรือมาสอแม่ตู้ ยันมาสอได้หลาย
โอ้ย บ่ว่าเพิ่นสอ
กำลังขุดนานพี่น้องเอ้ย ว้าวได้ขุดก็ขุดช่วงฝนนั่นดินซ้ำ
ช่วงฝนนี่บ่อันนั้นดอก แม่น ว่าสมบัติพอได้กิน
ช่วงหน้าฝนตกทุกมื้อ ฝนรินแล้วนะพี่น้องเอ้ย ว่าง่ายๆ ก็เนาะ
โดย ยันเดินเฮ็ดก็อีกเป็นคน
แม่น บัดอัน จักหน่อยนี่มันสิมีลมมานำเด้นี่ นี่ก็เริ่มได้พี่น้องเอ้ย
คันว่าบ่มีฝนแหละมันแบบว่าบดแหละ ปลูกก็พอได้กิน นี่แหละเพิ่นยังบ่ได้บักให้ ดินเพิ่นเด้เพิ่นน่ะ
พอได้กินบ่ได้ซื้อไผก็ดีนะเนาะ
โดย
ไผก็ซื้อหมู่อยู่ดอก
ถ้าเพิ่นอยู่สงสารนี่แหละ เพิ่นซอยนี่แหละ เป็นข้าวเป็นน้ำ
เออ โดย
ได้แห้งไปลูกเอ้ย
<laughs> โดย
สาธุบุญคุณเพิ่น
โดย โดย เป็นหยังเนาะ
แล้วก็ คะแนน พอได้ขุดนานผักตะกี้ โอ้ย กะว่าสิบ่ได้ขุดนานผักพู้นแหละตะกี้
คะแนนได้กินดอก
ลูกก็เป็นพ่อลูกเด้ เจ็บโตพ่อลูก
แม่นๆ โอ้ย
แม่ก็พ่อแม่ พ่อก็พ่อพ่อ
พ่อไผพ่อมันติ
โอ้ย หมดเหินเอาซื่อ
โดย เอ้า พี่น้องเอ้ย บ่ยาวไปปะกล้องไม้ไว้พุ่นบัดนี้เนาะ โอ้ย ฝนตก เห็นไม้เด้พี่น้องเอ้ย ลืมกล้องมัน ได้โตมันยังกล้องมันคือเก่ามันแล้ว คือกระอองก็ชื่อนี่ก็ไปเลยพี่น้องเอ้ยไม่ ย่านอยู่นี่เนาะ โอ้ ตก <laughs> สบายดีน้อง
โดยสบายดี
โดย โอ้โหโอ้ฝนตกพี่น้องเอ้ย
บ่
รับบ่นี่
เพิ่นตื่นมันยังไม่นอนเพิ่น
ยังบ่ได้นอนซ้ำ
ลืมตาเพิ่นเฉย
พี่น้องเอ้ย ตกอีกแล้วเนาะ โพดโพ ใหญ่ดีลุยอยู่อันนี้ พ่อเพิ่นเป็นคนตัวใหญ่บ่
บ่
ใหญ่ลุยอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะบ่ได้เปิดเนาะน้องเพิ่น <laughs> นอกกับจัก <laughs> เนี่ยมันนอก ถือฝนเท่าพี่น้องถืออันนึงก็ไปได้ไม่อันนี้ก็ได้ กินข้าวกินน้ำแน่นอนมื้อนี้
โดยกินแล้ว
พอดีว่าอ้ายแบะเข้ามาหาเนาะ
โดยโดย
เรื่อง อัปเดตอาการของเจ้าหลังจากไปหาอยู่หาหมอเป็นจั่งใดแน่อาการน่ะน้อง
โดย อาการก็ดีขึ้นเพิ่นก็ว่าตอนที่ผู้ข้าเว้าตอนนั้นน่ะมันเป็นตุ่มขึ้นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเอายาละลายก้อนเฮ้อแล้วมันสิขึ้นเป็นแบบนี้บัดแล้วแล้วเพิ่นสิแห้งไปเองเพิ่นว่าโดย โดย
แล้วตอนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรแน่น้อง
ตอนนี้เพิ่นก็แวบลงอยู่โดย
อ๋อ
คันมันแตะแล้วเพิ่นว่าเพิ่น แบแล้วแล้วเพิ่นสิแห้งไปเองโดย
อ๋อ บ่ต้องตกใจเพิ่นว่าบ่
โดย
ไปอันตรวจอยู่ไสน่ะน้อง
ท่านหมอเพิ่นโหมคือเก่า
คลินิกบ่อ๋อคลินิกท่านบุญโฮม
โดย ไปวางเพิ่นวางยาเฮ้อนั่นแหละโดย
อ๋อโดย เพิ่นว่าเพิ่นละลาย
โดยละลายก้อนที่เป็นก้อนนะโดย
ก้อนเนื้อ ที่มันเป็นก้อน
โดย
แล้วตอนนี้ มันยุบลงกว่าแต่กี้แล้วบ่หรือว่าแนวใด
โดยก็ไข้กว่าโดย
เบิดเท่าใดจ้ะน้องไปมื้อนั้นน่ะ
ไปมื้อนั้นหมดล้านปลายโดย
เบิดล้านปลายเนาะ
โดย
เพิ่นก็วางหืดวางยาให้คือเก่าบ่
โดย โดยวางยาก็คือเก่าแล้วก็ตดเฮ้อ แต่เพิ่นก็ไม่ได้ เอาใบเอกซเรย์เฮ้อดอกมีแต่เพิ่นตรวจเบิ่งขืนเบิ่งแบบนั้นน่ะโดย
โดยเพิ่นบ่ได้เอกซเรย์เบิ่งอีกบ่
บ่เพิ่นว่ายังบ่ทันเอกซเรย์ก็อย่าว่ะ
เพิ่นได้รู้อาการมันน่ะเนาะ
โดยเพราะว่าอันนี้ไม่ต้องตกใจเพิ่นว่าขึ้นเป็นแบบนี้น่ะ โดย
เพิ่นว่าธรรมดาติ
โดย
เอ้าเนาะก็แนวมันธรรมดาดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ดีใจนำพี่น้อง
โดยผู้ข้าก็ย้านนั่นแหละโดย
ที่ <laughs> ก็ยังเป็นเรื่องที่ดีอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ้ายก็ตกใจคือกันเนาะ
โดยเพราะว่าเป็นก็มียอมยายอมเศร้าก็ตกใจโดย
เอา เอาเงินออก มาให้ซื้อยารักษาตรวจบัด
โดย
แฮ่งมีอันว่า ก้อนเนื้อขึ้นมาว่าซั่นเนาะโอ้
โดย
ได้ฟังแบบนี้ก็ไคแน่อยู่เดะ <laughs> แล้วยังกินซะมื้อนี้เนาะ
แม่ฆ่าไก่โดยฆ่าไก่น้อย
โดย
เพิ่นฆ่าไก่ดำเฮ้อโดย
กำลังขุดนานพักเนาะ
โดย แล้วก็ปิ้งกบแล้วก็
ขุดบ่ขุด
ปิ้งกบสองโตกินหมดแล้ว <laughs> เหลือกบอยู่สามโตอยู่หั้นน่ะ
<laughs> กบอีกแล้ว ป๊าดโธ่สูตรนานพักช่วงใส่หน้าฝนได้ดีบัดนี้เนาะ
โดย โดย
ซ้ำสิบวม
ถ้าฝนมีไว้แล้วฝนก็ตกอยู่ตลอด
โอ้ยมันแฮ่งน้ำน้องไอ้ช่วงนี้ ข้าวบาง ทุ่งก็ยังบ่ได้ ออกหมากครับ
โดย
บัดนี้มันสิมีลมมานำบัดนี้จักหน่อยนี่
เว้าเป็นตาย้านแท้เนาะ
เอ้า ตกแล้วก็ลมบ่อยๆๆมานะทั้งฝนแล้วก็ลมแน่นะบ่แรงดอกหักมันเป็นลมบ่อยๆแบบ
โดย โดย โดย
เย็นนะพี่น้องเอ้ยจักหน่อย เป็นเรือนมันน่ะ เด็กน้อยกำลังลงเข้าโรงเรียนตอนแลงเนาะ
โดย
เอ้า บ่นอนหักหลับตาเนาะ
โดยเพิ่นเริ่มตา
ใหญ่ดีพี่น้องเอ้ยลุยอยู่ขี้ร้ายก็โตไวดีเนาะบ่เห็นลามื้อหนึ่งก็
คือสังเกตโดย
เออ จะสั่ง <laughs> เป็นลุยอยู่
โทษเด้อโทษเด้อ
ส่งเพิ่นก็มัดเอาแล้วนะพี่น้องเอ้ย มัดผ้าอ้อมเอาเลย
เพิ่นเหี่ยวดูแก้เพิ่นให้เพิ่นแล้วก็เอาผ้าอ้อมเอา
<laughs>
โอ้ย
ตากเครื่องตากหยังก็ป๊าดโธ่อับง่ายๆพี่น้องช่วงนี้บ่มีแดด
โดย คันแดดแล้วก็ไคแน่พอได้ตากหน่อยหนึ่ง
แดดเบิดมื้อนี่ก็ไคอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
คือว่าทางเพลงก็คือว่ามั่งไปแล้วเดะ
โดย
อันนี้มันแบบ บวมโลมเกินทางก็ได้
โดย จนรถไปไม่ได้แหละ
แม่น
โดย
เรื่องทางนี่บ่ว่าบ้านใดพี่น้องเอ้ย โหด ลงแข้งลงขาดีนี่พี่น้อง
โดย
นี่แหละเพิ่นว่าลงกินข้าวลงแข้งลงขาดี <laughs> เสมอต้นเสมอปลายเลย
โดย
ลุยอยู่
ก็ขอบใจเพิ่นที่เพิ่นสดเพิ่นช่วยนะโดย
โดย ก็พอได้อัน ต่อแบบ ในครอบครัวไปหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
รักษาเจ้าของนำแน่เนาะ
โดย
ได้ ข้าวจำปากินอีก
โดย
จั่วจุนในครอบครัวเนาะผัก
โดย
หญ้าก็ พอได้
โดย
ทุนของเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ที่เพิ่นมอบมาให้เนาะ
โดย เพราะว่ายังมีหมดผักก็โดย
ก็ดี
ว่า ทางแม่เพิ่นก็ เห็นอยู่ซื่อๆก็ไม่ได้เพิ่นก็ไปเฮ็ดนำโดย เปลี่ยนกันไปโดย
โดยก็เฮ็ดไปเนาะ
โดย
บ่มีอยู่มีกินสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่ยังอีกบาดหนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย
โดย
อันนี้ ทุกข์เท่าใดแฮ่งซ้ำนะยังมาเจ็บป่วยซะอีกเนาะ
โดย โดย
ตะ ตะ น้องหยังนะเราลืมอ้ายลืมน่ะ
โศกใส
น้องโชคชัยบ่
โดย
อืม โชคชัยยังบ่เห็นเด้เนาะ
<laughs> ยัง
ยังบ่เห็นเด้
โดย อืม นั่น
เด่นดีเนาะ เลี้ยงง่ายบ่
เพิ่นไม่ยอมนอนยามกลางวันคันยามกลางคืนแล้วไคแน่เพิ่นก็นอน
บ่ค่อยแบบว่างี่เง่าไปพี่น้องเอ้ย
โดย
เฮ้ย เฮ้ย <laughs>
<laughs>
กินแต่กบติเนาะแต่ละมื้อ
โดย โดย
สิเบื่อฮอดกบเลยเดะนี่เบื่อนะเนาะบ่มีแนวกิน
โดย ก็อยู่กินหลายอยู่บางเทื่อก็ลองชิมไปแหน่อยู่คันได้ก็โดย
อืม อืม ก็บ่กล้าปานใดแหล้วเนาะ
โดยมื้อวานนี่ก็
เราหาสิคลอดลูกใหม่แหน่
โดยมื้อวานนี่ก็ลองชิมเบิ่งอันนั้น
กินไป โดย กินไปบ่ร่ำบ่รอยโลดอยู่
โดย
เป็นมาแฮ่งยากเด้แต่เฉพาะนี่เราก็ยัง
โดย
คิดนำบางวังแหน่เนาะ
โดย
แล้วก็ พวกไก่พวกไข่นี่อ้ายว่าบ่อยากให้กินปานใดเนาะ
โดย แต่ก็ยังไม่ทันได้เพิ่น
อยากให้กะลำอยู่
ฆ่า เพิ่นฆ่าก็ยังไม่ทันอันนั้น
หมอเพิ่นแนะนำมาจั่งใดซะน้องเรื่องอาหารอยู่การกิน
เพิ่นก็คือขะหลำคองดองแบบ
ของดอง
โดยแล้วก็ ปลาแดกเพราะว่าปลาแดกนี่เพิ่นว่าย้านมันคันโดย
ปลาแดก แม่นๆๆ
เพิ่นก็คือขะหลำพวกของดองส่วนหลายโดยเป็นมะฮุ่งเป็นนั่นน่ะโดย
อาสิ่งที่ต้องคะลำเนาะ
โดย
แม่นๆพี่น้องเอ้ยมัน พวกของดองหมากหุ่ง
โดย
ปลาแดก แล้วก็บ่ยาวความบ่ยาวคิดว่าพวกไก่พวกไข่นี่ก็น่าสิมีเกี่ยว
โดย ไข่ก็ไม่ได้กิน โดย
อืม เพราะว่ายาดีมาแต่ไสนี่ก็ ถ้าเราคะลำความอยู่ความกินเราบ่ได้นี่ก็
โดยย้านเพิ่นก็เอาไม่อยู่โดย
บ่มีค่าหยังเนาะ
โดย
ยาก็พอได้ทุเลาอยู่หั้กแต่
โดย
ความอยู่ความกินเจ้าอยากกินหยังก็ม่อมม่อมคือเว้าหั้นแหละ
โดยก็ย้านพิษเพิ่นย้านพิษกับพยาธินั่นแหละโดย
อืม ผิดแท้ ถ้าเราบ่คะลำ
โดย
ผู้ผิดบางคนได้ลูกเป็นปีสองปีมากิน ข้าวก่ำเพิ่นน่ะ
โดย
ยังบางคนยังว่าตายคาปากก็มีว่าซะ
โดย
อันตรายเด้พี่น้องผู้แพ้ก็ได้ ผู้บ่แพ้ก็บ่เป็นหยัง
โดยข้าวก่ำกะ แม่ผู้ข้านั้นไม่เคยกินอยู่แล้วอันนั้นน่ะเพิ่นให้คลำอยู่แล้วเพิ่นย้านได้ลูกนี่โดยเพราะว่า
แม่นๆๆแต่ได้ลูกเป็นปีสองปีบางคนก็ยังบ่กล้ากิน
โดยน้องเพิ่นที่แม่สาวแดงนะเพิ่นก็ผิดข้าวก่ำ
จักปีเพิ่นจักเดือน
แม่สาวแดงอยู่บ้านโนนยาง
เพิ่นได้ลูกจักเดือน
แม่ผู้ข้าว่าผิดข้าวก่ำเป็นแบบโสมาเลยนะโดย
ลูกเพิ่นน่ะได้จักเดือนตอนนั้น
ลูกเพิ่นก็จนได้แม่น10ได้
อ๋อ
8-9ปีบ่เพิ่นก็เซโดย
อันนั้นผู้แพ้เนาะ
โดย
คือคนอยู่บ้านนี่ก็ลูกจน ปีสองปี
โดย
บัดมากินข้าวก่ำเพิ่นว่าไปกับหม้องเลย
โดยบางคนก็
คาปากเลยว่าซั้น
เจ็บโสมาเลยโดย
อาอันนั้นบ่มีแบบเจ็บโซเลยว่าซั้นล็อกลงไปเลย
โดย มันผิดข้าวก่ำโดย
ผู้ผิดก็ผิดพี่น้องผู้ได้ลูกนี่ ผู้บ่ผิดก็ มี
โดยแบบมาเถาะมาโทกับเพิ่นก็ยังมีให้ผู้ข้ากินนะโดยก็ยังคลำอยู่
อื ม แต่หลักๆมันนี่คือไผก็อยากผิดพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ตามหลักนะข้าวก่ำนี่
แบบย้านนั่นแหละเราเพิ่น พยาธิก็มีเราก็ตนก็โตเพิ่นว่าทุกข์ยากก็พอทุกข์เพิ่นไปกินมะเร็งเก้งก้อยก็ไม่ได้แบบนั้นน่ะนะโดย
อืม
เพิ่นลูกก็ยังน้อยแบบนี้ คลำไปดีกว่า
แม่นแม่นเนาะ
โดย
อดเอาอยากก็เนาะ
โดย
อืม เอ้าพี่น้องเอ้ยถือว่า มาอัปเดตอาการของน้องเพิ่นหลังจากที่ไปอยู่
โดย
ไปหาหมอมาเนาะก็ถือว่า
โดย
ได้ยินเรื่องราวที่ดีใจพี่น้องเอ้ย
ดีขึ้นแน่แล้วโดย โดยเพิ่นก็บอกว่า
เพิ่นบอกว่าบ่ต้องตกใจ
โดย
เป็น เพิ่นให้ยาแบบฆ่าก้อนเนื้อว่าซะฆ่าเชื้อแล้วมันพุพองขึ้นมา
โดย โดย
ในตอนนี้อาการน้องของเพิ่นก็ถือว่าดีขึ้นแล้ว
โดย
มาไข้แน่ว่าซะ ก็ได้ยินแบบนี้ก็ไคแน่พี่น้องเอ้ย
โดย
<chuckles>
ข้าก็ดีใจที่ไปได้ยิน เพิ่นเว้าในมื้อนั้นก็แบบ ดีใจขึ้นอยู่โดยแต่ก็อย่าให้มันแบบดีเลยก็เพิ่นก็คือว่านั่นแหละเนาะ
อืม อยากให้มันดีดีเลยก็คือเว้าหั้นแหละ
โดยก็ค่อยๆไปโดย
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แม่นเราต้องต่อเนื่องตลอด
โดย
รักษา ระยะยาวเนาะ
โดย
ของหมู่นี้ มันต้องเป็น ยาตลอดที่สิรักษาเราได้เรากิน
โดย
ขาดช่วงขาดตอนนี่ก็มันก็เกิดขึ้นมาอีกเพราะว่าเชื้อมันบ่ทันเบิดไปไสเนาะ
โดย โดย
อืม มีวิธีเดียวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอ้าซั้นเนาะก็ดีมกดีใจนำเด้อน้องเด้อเนาะก็โดย
โดย โดยก็สาธุโดย
มีแต่อ้ายสิ มามื้อนี้บ่มีหยังมื้อนี้เนาะมาอัปเดตมาเยี่ยมมายาม
โดยไม่เป็นเห็นเพิ่นมาก็ดีใจโดยขอมกขอบใจ
โดยมา อัปเดตอาการของเจ้า
โดย
ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งใหม่
โดย
ในตอนนี้ก็ น้องเพิ่นว่าโอเคขึ้น
โดย
ถือว่า บ่ได้ตกใจปานใดพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ้ามีแต่นั้นเด้อน้องหล่าเด้อมีแต่ฝากขอบบุญขอบคุณทาง
โดย
FC และผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแน่เนาะที่ว่าได้ช่วยเหลือน้องหล่า
โดย โดยขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ทุกๆคนเด้อเพิ่นอยู่ดีมีแรงบุญค้ำบุญสู่ขอบใจบ่าวยาวพร้อมโดย
โดย
ขอบใจคนที่เฮามาเยี่ยมมายามทุกคนเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงบุญค้ำบุญสู่คิดสิ่งเลิกขอเพิ่นได้สิ่งนั้นเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้เพิ่นมีเด้อสาธุโดย
สา ธุเนาะเอ้าโอเคเด้อน้องเด้อกลับไปก่อนเนาะสบายดีกันเด้อน้องโดีย
โดย โดยสบายด โดย
ไปพี่น้องเอ้ยเอ้าโอเคเนาะพะยาวก็สิเดินทางไปต่อพี่น้องเอ้ย พอดีมา อัปเดตเยี่ยมอาการของน้องเพิ่นก็ถือว่า บ่ตกใจเนาะพี่น้องเพราะว่าทาง หมอเพิ่นบอกว่าเป็นเพิ่น วางยาที่ฆ่า ก้อนเนื้อว่าซั่นเนาะมัน ฟูขึ้นมาตอนนี้น้องเพิ่นว่า ดีขึ้นแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็ไข้ขึ้นหน่อยหนึงเนาะ ถ้ามี เงินต่อหืดต่อยากินอย่างต่อเนื่องนี่โอกาสสิหายก็มีหลายพี่น้องเอ้ยถ้าว่า เราหยุดเป็นขาดเป็นตอนนี่ก็ เชื้อมันบ่หายขาดก็คือว่าแน่เนาะพี่น้องเนาะเอ้าก็ บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า ดีมกดีใจจักหน่อยก็ได้เรื่องราวที่ ยินดีนำน้องเนาะแล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องและผู้ใหญ่ใจดีกันเบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามา ช่วย เหลือน้องดำเพิ่นเนาะแล้วก็ สนับสนุน ให้น้องเพิ่นนี่มีหืดมียากินเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดคู่สู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของยาคือเก่าคือเดิมถ้ามื้อนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดคู่สู่สู่คนเนาะฝากช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้เด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องฝนก็ ลงเม็ดมาอีกแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ